ทุกคนเยอะก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ก็ขออนุญาตปิดเพลงก่อนละกันนะคะโอ้โหเพลงน่าจะติดลิขสิทธิ์อย่างแน่นอนนั่นเอง ก็สำหรับคลิปนี้เรามาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Your Chaotic Adventure นั่นเองก็สำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเองทุกคน
ใช่แล้วครับที่รักของผมก็มาพบกับผมอีกแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะก็ที่เราเล่นวันนี้ก็เพราะว่าเห็นทางแบบเขาได้มีข้อความขึ้นนะคะว่ามีกิจกรรมคริสต์มาสเข้ามานั่นเองภายในแบบนี้แถมเพิ่งอัปเดตได้เมื่อ1อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็เลยลองมาเล่นดูนั่นเองแล้วก็เหมือนจะเป็นแบบโจโจ้ที่เราเนี่ยยังไม่เคยรีวิวด้วยก็เลยถือซะว่ามันเป็นโอกาสมาเป็นการรีวิวครั้งแรกเลยละกันเนาะสำหรับในส่วนของแบบนี้นั่นเองเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าแบบนี้เนี่ยจะเป็นอะไรยังไงกันบ้างเองเนาะโอเคขออนุญาตสำรวจนิดนึงนะคะคุณผู้ชมอันนี้คืออยู่ในเซิร์ฟเวอร์หลักนะถ้าเป็นเซิร์ฟ VIP เนี่ยจะสูญเสียอยู่ที่ประมาณ 20 Robux นั่นเอง แต่ว่าไม่ค่อยมีคนเล่น อุ้ย มาจากไหน ตกใจหมดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการลองดูเนาะ อันนี้ก็จะมีในส่วนของ Arrow ต่างๆ เลยคุณผู้ชมนี่จะมีในส่วนของ The Old Diary ด้วย มี Requiem Arrow นะคะนี่ โอเค เดี๋ยวเราขออนุญาตปักในส่วนของ Giant Arrow ละกันนะ กดในส่วนของ Control เนี่ย เฮ้ย จะฆ่ากันเหรอ กด Control เนี่ยเป็นการวิ่งนะคะคุณผู้ชมประมาณนี้เลยเนาะ แล้วนี่คืออะไรเนี่ย Big Noob เครียดอะเครียด <laughs> อะไรเนี่ย โอเค ก็จะมีตรงฝั่งนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ โอเค แล้วบัต stand นี่มันจะ epic มากๆเลยคุณผู้ชม สิ่งที่ได้มาก็คือ Crazy Diamond แล้ว stand นี่ก็คือตัวใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย ตัวใหญ่จริง ตัวใหญ่จริง โอเค เดี๋ยวเราขออนุญาตทำการ reset อีกสักอันนึงแล้วกันเนาะ มากิโลกาก้า fruit เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวเราให้ดูเอฟเฟกต์ปากอีกรอบนึงนะคะ นี่ นี่จะอยู่นิ่งๆนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เรียบร้อยฮะ นี่ อันนี้จะ อุ๊ฟ อุ๊ฟ stand นะคะคุณผู้ชมเรียกไม่ถูกเหมือนกัน โอเคก็อันนี้จะเป็นในส่วนของ stand ที่เราสุ่มได้นะ เราเปิดเสียงได้นิดนึงนะ เพราะว่ามันเพลงน่าจะเป็นลิขสิทธิ์อะไม่มีปุ่มปิดเสียงด้วยเนาะประเด็นอะ โอเคขออนุญาตกดตัว G นะเป็นการอุ๊ฟ เรียบร้อยฮะให้ดู <laughs> ประมาณนี้ละกันนะคะ โอเคก็ control เป็นการวิ่งเนาะ เฮ้ย เดี๋ยวนี้อันนี้คืออะไรอะเครื่องบินเหรอขึ้นได้เปล่าโอเค แต่ว่าขออนุญาตมาดูตรงนี้ก่อนนะคะป้ายประกาศ จะมี The Steel Ball Run Game can now be accessed in the loading screen When you join the game เมื่อเรา join the game แล้วนะก็สามารถเข้าไปในโหมด Steel Ball Run ได้เลยนั่นเองเนาะ The Steel Ball Run ได้เลยนั่นเองนะ โอเค แต่ว่าอันนี้คือแบบที่เห็นมันโดดเด่นและแตกต่างก็คือมันจะมีพวกยานพาหนะด้วยคุณผู้ชม เดี๋ยวดิ เข้าไปได้หรือเปล่า ไม่ได้ ไม่ได้แฮะ โอเค เข้าได้ไหมอ่ะ เอ้ย เอ้ย นั่งได้เหรอ แสดงว่าก็ต้องเข้าขึ้นได้ถ้างั้นอ่ะ ขออนุญาต เฮ้ย เอามาทุกคน เครื่องบินมาแล้วฮะ จังหวะนี้ เอาละ กด E เพื่อเป็นการเริ่ม Engine Start Engine โอเค โอ้โห เริ่มเครื่องยนต์นี่ขึ้นมาอยู่พอสมควรเลยเหมือนกันนะเนี่ย โอเค เราอยากแบบขับไปเลยไม่ได้หรอ ไม่ได้หรอ ต้อง Start Engine อะไรอีกเนี่ย โอ้ มันช้านะคะคุณผู้ชม โอเคเนี่ย มันจะมีอันนี้ให้เราอันนี้อยู่นะคุณผู้ชม โอเค ไหนดูซิ attitude คือตัว E เป็นการเริ่ม start engine นั่นเองเนาะโหแบบนี้นี่ก็คือมันมี vehicle นะคะ ก็เราจะมาดูกันค่ะว่าจะเป็นอะไรยังไงกันบ้างนั่นเอง โอเค อ้าว ไม่โหลดเลยช่างมาละกันนะฮะ โอเค อ้าวเอาหน้าจอบั๊กด้วย very good ฮะ เรียบร้อย เจ๊งกระบงแล้วฮะจังหวะนี้ โอเค ขออนุญาต restart นี่กันละกันนะเผื่อมันอาจจะช่วยได้ ไม่รู้ว่าจะช่วยไหมฮะ นี่ขนาดแก้แล้วเนี่ย แบบนี้ก็คือทำให้หน้าจอเราอันนี้ได้เลยนะฮะ โอเค มาจะ add arrow ดิ เพื่อสุ่มได้ stand ก่อนไปอะไรอย่างนี้เนาะ โอ้ได้มาเป็น Golden Experience Requiem แบบว่าไม่ต้องใช้ Requiem Arrow เลย ซึ่งถือว่า very good นะคะ very good โอเค แต่ว่าประเด็นคือเราเนี่ย หน้าจอบั๊กไปแล้ว คุณผู้ชมก็ต้อง leave ออกใช่ไหมอ่ะ ขออนุญาตออกจากเกมแป๊บนึงนะคะทุกคน อ่ะ โอเค ทุกคนก็กลับมากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการสำรวจต่อกันเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะไม่ไปขึ้นอันนี้แล้วนะคะ อันนี้คืออะไรเนี่ยทำไมแบบนี้มันมีแต่อะไรที่แบบ อันนี้ อาวุธปืนเหรอ ฮะ มีปืนให้ยิงด้วยเหรอเนี่ยไอ้แบบนี้มันชักจะแปลกๆแล้วนะคะจังหวะนี้เอาปืนขยับได้เองด้วยฮะ very good เลยคุณผู้ชม ยิงได้ไหม ยิงได้ด้วยนะ โอ้โห ยิงใส่ดัมมี่ได้หรือเปล่า ก็ได้ลองนิดนึงนะ เพราะว่าแบบนี้มันสุดจะเพลียเลยฮะจังหวะนี้ อ่ะ โอเค อ่ะ kill me kill me เออเออเออเดี๋ยว โอเค อ่ะ เรียบร้อยฮะ โอ้ โอเค ก็มีประมาณนี้เลยนะ เครื่องบินนี้ เฮ้ย เดี๋ยวๆอันนี้คืออะไรอ่ะ ได้เหรอ เนี่ยหมุนดิ เฮ้ย เฮ้ย เครื่องบินนี้ขึ้นได้ อ่ะ อ่ะ ยิงได้ด้วยคุณผู้ชมประเด็นนะ โอ้โห แล้วประเด็นคือ ไอ้เครื่องบินเรามันเจ๊งกระบงแล้วเหรอ อีกแล้วมึงนี้ เดี๋ยวนี้ยังขึ้นไม่ทันไหนเลยถึงไหนเลยอะจบแล้วช่างมันละกันนะ คุณผู้ชมก็มี vehicle ให้เราขึ้นตั้งหลากหลายเนี่ย อันนี้กับมารีให้ โอเค อีกรอบมึงดิ อีกรอบมึงดิ ขึ้นเครื่องบินได้ว่ะทุกคนแบบนี้ โอ้โห very good ฮะ โอเค ต้องเล็งแบบ360 มันติดอะไรเนี่ย <laughs> ช่างมันแล้วกัน ช่างมัน ช่างมัน พอ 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 โอเคเดี๋ยวขออนุญาตสำรวจนะคะ แล้วก็มีรถสุดจะ epic อย่างเช่นรถ Minecraft รถถัง รถ โอ้โห หลากหลายชนิด เอ้ย รถ Minecraft ขออนุญาตลองขี่สักคันในชีวิตดู เดี๋ยวนี้พวงมาลัยอยู่ไหนวะ ขึ้นยังไงอะ มันมีให้เราอันนี้ขับไหมอะ เอาจริงดิ ตกใจ ไม่ใช่ตกใจนะคุณผู้ชม ตกใจโคมไฟที่มัน อันนี้ขึ้นมาเนี่ยแหละนะ โอเค ไม่ได้กันก็เดี๋ยวเราเอารถสปอร์ตไปแล้วกัน ขออนุญาตลองขับดูนะ รถไหลเอง รถไหลเอง โอ้โห รถไหลเองฮะ โอเค ไม่ได้กู้เลยครับ แบบนี้ไม่ได้กู้ คือมันเป็นแบบแนวโจโจ้นะคะ ไม่ใช่แบบอะไรนะ แต่ว่าเป็นแบบแนวโจโจ้ แต่ว่ามันมีแต่อะไรก็ไม่รู้อะ โอเค เอารถคันนี้ขับไปได้ เร่ง speed สิ เฮ้อ เพลียจริงๆ <laughs> ได้ดาแมทเทอร์กันมาด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเลย สิ่งที่ทุกคนเห็นเนี่ย อาจจะเป็นภาพลวงตาก็ได้นะคะ ว่าเราอาจจะเห็นเป็นไททัน 60 เมตร หรือเปล่าวะ อาจจะเป็นภาพลวงตาเนาะ ถ้าอยากเห็นได้ชัดเนี่ยก็ต้องขึ้นเครื่องบินแต่เราไม่เอาแล้วว่า เพราะว่าหน้าจอมันบางแล้วขี้เกียจออกเอาเข้าใหม่อะคุณผู้ชม ขอเอาไว้ประมาณนี้ละกันเนาะ โอเคก็ ตัวจริงหรือเปล่านะ ตัวจริงนะคะ คุณผู้ชมชนไปแล้วไม่วาร์ปเข้าไป เบลิกูนะ แบบโจโจ้แบบนี้มีไททันด้วยนะคะ โอ้โห จังหวะนี้นะคะ ก็ทางฝั่ง Attack on Titan ต้องเข้ามาในเกมโจโจ้ ต้องเอามาในเมโจโจ้แล้วแหละเนาะ อ่ะ โอเค ขออนุญาตสำรวจเนาะ บรรยากาศมีอะไรบ้างนั่นเอง รู้สึกว่าหน้าตาด่านนี่มันจะคุ้นๆนะคะเนี่ย คุ้นๆมากเลย เหมือนแบบอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเนาะ อ่ะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการลองสำรวจดูนะ อันนี้คือที่ภาพเป็นอย่างนี้เพราะว่าเราปรับภาพกากด้วยเราก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่าคอมเรามันจะไม่ค่อยไหวนะ มันจะแหลกเนาะ โอเค โอเค รู้สึกว่าแบบนี้ตรงนี้มันจะใช่เลยนะเนี่ย ดูสิ ตรงนี้มีบูจาราตี้หรือเปล่า ไม่มีนะคะ โอเค <laughs> มีอันนี้คือแบบเนื้อโจโจ้จริงปะเนี่ย ทำไมมันมีแต่อะไรก็ไม่รู้นะคะ เราสามารถอันนี้ไปได้หรือเปล่าเอ่ย โอเค Night Call ขออนุญาตลองสำรวจไอเทมนิดนึงนะคะเนี่ย โอเค ตรงทางด้านบนเนี่ยจะมีค่า health บอกเราด้วยนั่นเองเนาะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตลองสำรวจตามซอกหลืบอะไรอย่างนี้เผื่อมันจะมีอะไรบ้างนั่นเองเนาะ น่าสนใจ โอเค มันจะไม่มี NPC เลยนะคะแบบนี้ โอเค อันนี้คืออะไรเอ่ย ร้านค้าช็อปตรงนี้ก็มีไหมไม่มีสักอย่างหนึ่งเลยคุณผู้ชมแบบนี้มีแต่ไททัน 60 เมตรนะคะ สามารถมองได้จากระยะไกลเลยนั่นเองเนาะ อยากให้ทุกคนได้ดูได้ให้เห็นเป็นบุญตา มีต้นคริสต์มาสด้วยนะคะ ก็เข้ากับธีมวันคริสต์มาสได้ very สุดยอดมากเลยครับผมแบบนี้ โอเคนะคะ ก็ขออนุญาตขึ้นไปสำรวจอีกสักนิดนึงละกันนะ อาจจะเป็นแบบภาพลวงตาหรือตาฝาดขึ้นไปเอง โอเค ก็ขึ้นอีกรอบนึง เอ้ย โห ขึ้น อย่างนี้ดิ ขึ้นอีก อ่ะ ชัดยัง ภาพไม่โหลดซะด้วย ขออนุญาตปรับภาพแล้วกันค่ะอาจจะแหลกนิดนึงเนาะ ไททัน 60 เมตรนะคะ โอ้ my goodness นี่คุณผู้ชมเป็นไงโอ้แบบโจโจ้มีไททันด้วยค่ะ ว้าว น่ากลัวมากๆเลย <laughs> นี่เรากำลังมาทำอะไรกันอยู่นะคะเนี่ยแบบนี้ โอเค ขออนุญาตลองรีในส่วนของ stand หน่อยเพราะว่าแบบนี้มันเป็นแบบแนวโจโจ้เนาะ ส่วนตรงนี้คือที่ไหนเอ่ย ขออนุญาตสำรวจนิดนึงละกัน มีอะไรหรือเปล่า มีที่ขึ้นตรงนี้นะคะ เฮ้ย มีคนหยุดเวลาด้วยเหรอ เอาเรื่องเหมือนกันนะคะเนี่ย โอเค มีคนเหมือนเข้ามาในเซิร์ฟ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ อ่ะ อ๋อ โอเค กลับมาเป็นปกติ อ๋อ คนนี้นี่เองคุณผู้ชม stand ที่เราได้มาเป็นตอนแรกก็คือไอ้เจ้าโน้ตตัวนี้แหละ แสดงว่ามันเป็นตัวแทนของ The World นั่นแหละเนาะ แล้วจะขึ้นตรงนี้ไปยังไงเนี่ย ขออนุญาตสำรวจนิดนึงนะคะทุกคน โอเค มีทางขึ้นแต่ไม่มีให้เราขึ้นต่อ โอเค very good ฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำการสุ่ม stand อีกสักอันสองอันละกันนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้รีวิว stand เลยแบบนี้ มีเลือดด้วยเหรอ มีเลือดด้วยแบบนี้ oh my goodness โอเคนะคะ ขออนุญาตรี stand ละกันเนาะ ไหนว่าคริสต์มาสนะที่เขาบอกนะ King Crimson โอเค ได้ King Crimson มาเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราต้องเอาโลกาก้า fruit มาอีกรอบนึงดิ กินไป โอเค เอา arrow อันอื่นบ้าง another stand arrow โอเค คราวนี้เราจะได้มาเป็นอะไรเอ่ย กดตัว Q งงเหมือนกันนะครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย <laughs> โอ้ สุดจะเพลีย อันนี้คือบ่นจริงๆเลยนะคะ เริ่มปวดหัวแล้วนะกับแบบนี้ โอเค ก็ขอจบคลิปไว้ประมาณนี้แล้วกัน ก็ใครที่อยากจะรู้สึกถึงความปวดหัวของเรา ก็สามารถมาเล่นแบบนี้กันได้เลยนั่นเอง เดี๋ยวทำการทิ้งลิงก์แบบเนี่ยไปที่ใต้คลิปเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแบบนี้เนี่ยหน้าปกถือว่าสุดจะ epic มากเลยนะคะ ก็สามารถมาเล่นกันได้เนาะ หน้าปกคือชื่อเกมเขาบอกว่ามีคริสต์มาส พอเข้ามาจริงๆก็มีคริสต์มาสจริงๆ เห็นต้นคริสต์มาสต้นเดียวนะคะ ก็สุดจะ epic มากเลยเนาะ อ่ะโอเค ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะคะ โอเค ก็เอาไว้เจอกัน โอเคนะคะ โอ้โห เมื่อกี้ฆ่าซะด้วยสิ เดี๋ยวนะ ก่อนจบคลิปขออนุญาตสุ่มสัก stand อันนึงก่อนละกัน เมื่อกี้เราอันนี้พอดีอะเนาะ อ่ะ โอเค มาคราวนี้ได้เป็น stand อะไรเอ่ย อันเดิมสินะ โอเค รีแป๊บนึงคุณผู้ชม โอเค เหมือนจะไม่ได้รีแล้วค่ะ ก็จบคลิปไปแล้วกันเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม